กลับมาชมเรื่องราวเกี่ยวกับเอนไซม์กันต่อนะครับ
ไม่ทราบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคพยาธิเนี่ยเอนไซม์สามารถมีส่วนช่วยในการรักษาได้ไหมครับ
คุณผู้ชมคงคิดว่าพยาธิเป็นเรื่องไม่น่ากลัวใช่ไหมครับเปลี่ยนความคิดได้ใหม่เลยเพราะสิ่งมีชีวิตที่แฝงอยู่ในร่างกายของมนุษย์อย่างพยาธินั้นสามารถทำร้ายมนุษย์ให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยทีเดียวสาเหตุของโรคนั้นเกิดมาจากสภาพความเป็นอยู่การกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะเช่นการกินอาหารสุกๆดิบๆอย่างเช่นปลาดิบปลาร้าแหล่งน้ำดื่มน้ำใช้ที่ไม่สะอาดสาเหตุที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ชอบเดินเท้าเปล่าโดยไม่ใส่รองเท้าเวลาออกจากบ้านทำให้ไข่พยาธิสามารถไชเข้าสู่ร่างกายได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กๆที่ชอบเล่นตามพื้นดินแล้วเอานิ้วใส่ปากหรือกินอาหารโดยไม่ทันล้างมือให้สะอาดทำให้ไข่พยาธิที่ติดตามเล็บมือเข้าสู่ร่างกายและเข้าไปชอนไชอวัยวะต่างๆของร่างกายเป็นอันตรายต่อสุขภาพพยาธิจะแย่งอาหารทำให้ร่างกายผอมและโทรมอาการของโรคพยาธินั้นขึ้นอยู่กับชนิดขนาดจำนวนและตำแหน่งที่พยาธิอาศัยอยู่รวมไปถึงระยะเวลายกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นโรคพยาธิใบไม้ตับที่มีพยาธิจำนวนน้อยผู้ป่วยจะไม่ค่อยมีอาการแต่ถ้ามีพยาธิจำนวนมากผู้ป่วยจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเบื่ออาหารเจ็บบริเวณตับผอมซีดหากไม่ได้รับการรักษาจะมีอาการรุนแรงขึ้นโดยมีอาการตัวเหลืองตับแข็งท้องมานและอาจจะเป็นมะเร็งตับได้ในที่สุดเอนไซม์สามารถช่วยได้แน่นอนครับเอนไซม์ปาเปนเป็นเอนไซม์ที่พบมากในมะละกอเป็นเอนไซม์ในกลุ่มโปรตีเอสช่วยย่อยโปรตีนมีคุณสมบัติให้เลือดแข็งตัวและยังสามารถฆ่าพยาธิในลำไส้และถ่ายพยาธิได้ดีเลยครับทุกคำถามที่คุณสงสัยให้มิสเตอร์เอนไซม์ไขคำตอบให้คุณนะครับ